สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูปออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยกับคุณครูปอนะคะ ในเรื่องอะไรนั้นนักเรียนเห็นไหมคะ มันก็คือเรื่องของ มาตรา กมนะคะ หรือมาตราแม่กมนั่นเองนะคะ มาตราแม่กมนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดู นะคะคำถามสามข้อที่ครูปอจะเอามาให้นักเรียนทายนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไปฟังนะคะ แล้วก็ไปลองเล่นพร้อมกับคุณครูปอเลยค่ะ ปริศนาคำทายมาตรากลมปริศนาที่หนึ่ง ฟังให้ดีนะคะ ฉันคือ อะไร ใบใหญ่ กว่าถ้วย อ่า เห็นไหม เขาบอกว่าใบมันใหญ่กว่าถ้วย ใส่อาหารด้วย นะ ลองช่วยทายกัน นักเรียนลองทายสิคะว่า เฉลยข้อนี้นักเรียนจะตอบอะไร ฉันคืออะไร ใบใหญ่กว่าถ้วย ใส่อาหารด้วย ลองช่วยทายกัน ติ๊กตอก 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 คืออะไรคะ มันก็คือ ลองทายซิมันคืออะไรคะเด็กๆ มันก็คือ มันก็คือ ชามค่ะ มันก็คือชามนะคะ ชาม นะคะ ต่อมาลองไปดูสิคะว่าปริศนาคำทายข้อต่อมาคืออะไรคะ ปริศนาคำทายมาตรากลมปริศนาที่สอง ฟังให้ดีนะคะ ฉันคืออะไร เอาไว้เย็บผ้า ฟังให้ดีนะคะ ปลายแหลมนักหนา นะคะ หนูจ๋า ลองทาย นะคะ เอาไว้เย็บผ้า แล้วก็บอกว่าปลายแหลมนักหนา มันคืออะไรนะ ลองทายสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มันคืออะไรคะ นักเรียนทายถูกไหมเอ่ย ลองดูซิมันคืออะไรคะ คำตอบในข้อนี้ นั่นก็คือ เข็มนั่นเองค่ะ เข็มค่ะ เข็ม นะคะ ปริศนาคำทายข้อต่อไป ข้อสุดท้ายนั่นก็คือ ปริศนาคำทายแม่กม ปริศนาที่สามค่ะ ฟังให้ดีนะคะ ฉันคืออะไร เห็นได้บนหัว เส้นคลุมไปทั่ว ไม่กลัวร้อนเลย อ่า เขาบอกว่าอยู่บนหัวด้วย แล้วก็คลุมไปทั่วเลย แล้วก็ไม่กลัวร้อนด้วย นักเรียนลองทายสิคะ มันคืออะไร อะไรนะคลุมหัว เป็นเส้นแล้วก็คลุมไปทั่วเลย แล้วก็ไม่กลัวร้อนเลยค่ะ นักเรียนลองทายสิคะว่ามันคืออะไรคะ มันก็คือ แทนแทน นั่นก็คือ ผมนั่นเองค่ะ ผมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับปริศนาคำทายที่ครูปอให้มาทั้งสามข้อ นักเรียนพอจะทายกันถูกบ้างไหมเอ่ย นะคะ เพราะว่าทำไมคะ ปริศนาคำทายที่ครูให้มา นักเรียนพอจะจับจุดได้บ้างไหม แต่นักเรียนคะ นักเรียนเห็นอะไรเกี่ยวกับเฉลยบ้างคะ คำในเฉลยเนี่ย เขาสะกดด้วยตัวมอม้า เห็นไหมคะ ทั้งอะไรคะ ทั้งชามนะคะ ทั้ง เข็ม แล้วก็ผมสะกดด้วยตัวมอม้า นะคะ ทีนี้ เราจะเข้าสู่บทเรียนของมาตรากลมกันเลยนะคะ แล้วเราไปดูว่า มอม้า ทำไมถึงใช้มอม้าเป็นตัวสะกด นะคะ ดูนะ ดูในเรื่องของมาตรากลมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูในเรื่องของมาตรากลมนะคะเขาบอกว่ามาตรากลมนะคะหรือแม่กลมที่ครูปอเกริ่นไว้ครั้งตั้งแต่สไลด์แรกนะคะก็คือคำที่มีมอม้าตัวสีแดงนี่แหละค่ะ เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้น นะคะ มีทั้งคำที่ประสมด้วยสระเสียงสั้นแล้วก็สระเสียงยาว นะคะเพราะฉะนั้นมาตราแม่กลมเนี่ยก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นแหละค่ะนักเรียนเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะอาจจะไปผสมอยู่ในสระเสียงสั้นและเสียงยาวก็ได้นะคะอันนี้คือความหมายของมาตราแม่กลมนะคะ ต่อมาค่ะทีนี้ เรารู้ความหมายของมาตราแม่กลมแล้วครูปอก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะตัวอย่างในมาตราแม่กลมนักเรียนดูภาพแรกนะคะภาพแรกเห็นไหมคะคือภาพอะไรคะ ภาพแรกเลยก็คือ ชาม นะคะชาม เวลาที่เราอ่านสะกดคำนะคะเราจะอ่านว่าชอ อามอชาม นะคะเห็นไหมคะสะกดด้วยตัวมอม้าเหมือนกันค่ะนะคะชาม นะคะภาพต่อมาค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ มันก็คือภาพโคมไฟค่ะ โคมไฟ สะกดอย่างไรคะ คอ โอ มอโคม ฟอไอ ไฟ โคมไฟ นะคะ คำว่าโคมสะกดด้วยตัวมอม้าค่ะ นะคะดูนะคะโคมไฟ นะคะต่อมาค่ะภาพต่อมานั่นก็คือภาพอะไรคะ มีสัญลักษณ์เหมือนเครื่องหมายบวกแล้วก็มีจุดสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็มีจุด ยาวๆสีฟ้าอยู่ตรงกลาง นะคะนักเรียนคิดว่ามันคืออะไรคะ มันคือคำว่า เกม นะคะเกม สะกดอย่างไรคะเกมก เอ ม เกม นะคะอันนี้คือคำว่าเกม นะคะภาพต่อมา ด้านล่างซ้ายมือเป็นตัวสีแดงแดง นะคะมีก้ามชูอยู่สองก้ามนะคะ นักเรียนคิดว่ามันคือตัวอะไรคะ มันก็คือปู แต่เรากำลังบอกว่ามันเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กมที่สะกดด้วยตัวมอม้า แต่คำว่าปูไม่มีตัวที่สะกดด้วยมอม้า ถูกไหมคะ แต่เราจะทำอย่างไรให้มีคำที่สะกดด้วยตัวมอม้าอยู่ใน คำนี้ในภาพนี้ค่ะ เราก็สังเกตจากภาพของสัตว์ชนิดนี้ นั่นก็คือปู เราก็เอาคำว่า ก้าม เห็นไหมคะ ก้ามสะกดด้วยตัวมอม้าค่ะ เห็นไหมคะ ก้ามปู เห็นไหมคะ ก อาม กาม ไม้โท ก้าม ปอ อู ปู อ่านว่า ก้ามปู เห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ ภาพต่อมาค่ะ มันคืออะไรนะนักเรียน นักเรียนเคยรับประทานไหมคะ ชนิด เอ่อ สิ่ง เอ่อ อาหารชนิดนี้เคยรับประทานไหมคะ เขาเรียกว่าอะไร นักเรียนเคยเห็นรูปร่างหน้าตาของชนิดนี้ไหมคะ มันคืออะไรคะนักเรียน มันเป็นกระบอกกระบอก เขาเอาไปเผาไฟค่ะ เอาไปเผา เขาเรียกว่าอะไรคะ ข้าวหลามค่ะ ข้าวหลาม เห็นไหมคะ ขออาวอขาว ไม้โท ข้าว หอ ลอ อามอหลาม เราไม่อ่านหลออามอหลามนะคะ หอนำรอ ออกเสียงหอหีบนำรอนะคะ เห็นไหม หอ เวลาที่เราอ่านออกเสียงหรือสะกดคำ เราอ่านตามตัวเลยนะคะ หอ ลอ อามอ หลาม นะคะ ข้าวหลาม นะคะ อ่า นะคะ ต่อมาค่ะ อ่า นักเรียนเห็นตัวอย่าง คำที่อยู่ในมาตรากลม คำต่อมา นักเรียนมองภาพ และนักเรียนสามารถบอกคุณครูปอได้ว่ามันคือคำว่าอะไร นะคะ ภาพ แพภาพแรกค่ะ คือภาพอะไรคะ นักเรียนลองสังเกตสิ มันออกลักษณะของเปรี้ยวๆค่ะ อ่า เอามาทำประกอบอาหารได้ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะ เวลาที่มันออกลูกนะ มันออกเต็มต้นเลย เป็นพวงๆเลยค่ะ เราเรียกว่า มะยม มะยม มอะมะ ยอโอมอยม แต่เอ๊ะทำไมมันไม่มีสระโอล่ะคะครู ทำไมมันอ่านว่ายม เป็นสระลดรูปหรือไม่ปรากฏรูปนั่นเองนะคะ ออกเสียงเป็นเสียงสระโอนะคะ ยอโอมอยม สะกดด้วยตัวมอม้า นะคะ เราอ่านว่ามะยม นะคะ ต่อมาค่ะ ภาพต่อมา ว้าว มีทั้งไอศครีม มีทั้งคัพเค้ก มีทั้งโดนัท เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อ่า แล้วเรียนดูภาพเหล่านี้สิ แล้วนักเรียนคิดว่ามันจะเป็นคำอะไรคะที่อยู่ในมาตราแม่กม ลองคิดสิ มันก็คืออะไรคะ มีหลากหลายมากเลย มันก็คือ ขนม ขนม นะคะ ภาพต่อมาค่ะ โอ้ เหมือนตะกร้าเลยค่ะ นะ เหมือนตะกร้าสานเลย แล้วก็มีหูยาวๆนะคะ เห็นไหม เหมือนตะกร้าสานเลย แต่เราไม่เรียกตะกร้าค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ นักเรียนนึกภาพออกไหม นักเรียนอาจจะเคยเห็น แต่นักเรียนเรียกไม่ถูกค่ะ ภาพนี้เราไม่เรียกว่าตะกร้านะคะ เราเรียกว่าฉลอม ฉลอมนะคะ ชะลอมนะคะ ฉลอมที่เหมือนเขาเวลานักเรียนเคยเห็น ถ้านักเรียนเคยเห็นจากใน ทีวีนะ หรือ อะไรจากสิ่งต่างๆแล้วแต่ภาพเนี้ยเขานำไปทำเป็นใส่เป็นของฝากได้ค่ะ ใส่พวกผลไม้ใส่ขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เราเรียกว่าฉลอม นะคะอ่าต่อมา เรามาเจอภาษาอังกฤษคำนี้ค่ะ มีทั้งตัว F ตัว O ตัว L สองตัว แล้วก็ตัว O ตามด้วยตัว W นักเรียนเห็นไหมคะ คำนี้ใครอ่านออกบ้าง มันอ่านว่าอย่างไรคะภาษาอังกฤษคำนี้ นะคะคำนี้มันอ่านว่าอะไรคะ คำนี้มันอ่านว่า follow follow นะคะ แปลว่าติดตามนะคะ ติดตาม เห็นไหมคะ ตอ อีดอติดตออามอตาม เห็นไหม นักเรียนคะ นักเรียนบางคนสงสัยว่าทำไมแล้วมันมันเกี่ยวอะไรกับ มาตราแม่กม follow นะคะ ความหมายของมันก็คือติดตาม เห็นไหมคะ สะกดด้วยตัวมอม้านะคะ ตาม ต่อมาค่ะ ว้าว หลายสีสันเลย น่ากินมากนะคะ นักเรียนคงจะเคยเห็นเนาะ แล้วบางคนก็เคยอาจจะเคยกินนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยกินแต่เหมือนเอ่อได้สังเกตเห็นได้เดินผ่าน ผ่านหูผ่านตานะคะ คำนี้คือคำว่า อม ยิ้ม เห็นไหมคะ อมยิ้ม นะ อโอมออม ยออีมอยิ้ม ไม้โท ยิ้ม นะคะ อมยิ้ม นะคะ ตัวอย่างของคำในมาตรากลมต่อมา อ่า นักเรียนเห็นภาพแล้ว นักเรียนสามารถบอกครูปอได้ว่าอย่างไรคะ ถ้าใครมองออกสังเกตเห็นไหมกล่องมีหลอดด้วย แล้วก็มีรูปผลไม้อยู่ตรงกลาง นักเรียนคิดว่ามันเป็นรูปอะไรคะ สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ นะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษ M I L K เห็นไหมคะ M I L K ภาษาอังกฤษอ่านว่า milk milk นะคะ milk ตัวนี้แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่า นม นะคะ นม เห็นไหมสะกดด้วยตัวมอม้าค่ะ นอโอมอ นม นะคะ ผสมด้วยสระโอนะคะ แต่เป็นสระลดรูปไม่ปรากฏรูปสระนะคะ ภาพต่อมาค่ะ ว้าว เห็นภาพแล้วสามารถตอบคุณครูได้ เห็นไหมคะ มันก็คืออะไรคะ ส้ม ส้ม สอโอมอ สม ไม้โท ส้ม นะคะ ภาพต่อมา โอ้ ตอนนี้อากาศกำลังร้อนเลย ถ้าเวลาเราร้อนเราจะต้องทำอะไรคะ เปิดอะไรคะ เปิดพัดลม พัดลม เห็นไหมคะ พออะดอพัด ลอโอมอ ลม นะคะ ต่อมาค่ะ ภาพต่อมา นักเรียนคิดว่ามันคือผักชนิดใด ผักชนิดใดคะ ส่งตาแป้วๆยิ้มหวานๆให้นักเรียนด้วย มันคืออะไรคะ มันคือกระเทียมหรือหัวหอมคะ หัวหอมค่ะ เห็นไหมคะ หออัวหัว หออมอหอม หัวหอม นะคะ ต่อมาค่ะ ว้าว เป็นฝักเลย เป็นข้อข้อเลยนักเรียนคะ มีทั้งเปรี้ยว มีทั้งหวานนะ เราเรียกว่าอะไรคะลูก เราเรียกว่า มะขามนะคะมออะมะขออามอขามนะคะขออามอขาม เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆนักเรียนได้เห็นตัวอย่างคำที่ครูปอนำมาให้นักเรียนแล้ว เป็นคำที่ทำไมคะสะกดด้วยตัวอะไรลูก สะกดด้วยตัวมอม้าทั้งนั้นเลยเพราะวันนี้เราเรียนในเรื่องของอะไรคะมาตราแม่อะไรคะลูก มาตราแม่ แม่อะไรคะแม่ กลมนะคะมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะจะผสมอยู่ในสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวก็ได้แต่ให้เป็นตัวมอม้าสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นในมาตราแม่กลมเนี่ย ก็คือเป็นคำที่เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราไม่มีพยัญชนะตัวอื่นใดมาเป็นตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นในมาตรากลมเนี่ยมอม้าเป็นตัวสะกดเท่านั้น นะคะมอม้าเป็นตัวสะกดเท่านั้น ต่อมาค่ะ นะคะ อ่าฝึกอ่านตัวสะกดคำนะคะเห็นไหมฝึกอ่านสะกดคำ นักเรียนเห็นไหมครูให้คำว่าอะไรมาคะ ครูให้คำว่า มีสอเสือตามด้วยสระอา แล้วก็ มอม้าเป็นตัวสะกด คำนี้เราสะกดว่า สอ อามอเห็นไหมคะ สาม อ่านว่า สามนะคะมอม้าเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำข้างหน้านักเรียนเขียนแบบใดคำข้างหลัง ที่นักเรียนสะกดได้แล้วจะต้อง ออกเสียงและก็เขียนเหมือนตัวข้างหน้าเลยนะคะ ต่อมา คำว่าอะไรคะนักเรียนดูภาพสิมันคือคำว่า ร่มค่ะ ร่มสะกดว่ารอโอ มอ รม ไม้เอก ร่ม เห็นไหมคะ รอโอมอรมไม้เอกร่มอ่านว่า ร่ม เห็นไหมคะเราสะกดแบบใดเราเขียนให้ครบทุกคำนะคะทุกคำนะคะเราจะไม่อ่านว่ารอโอมอไม้เอกร่มอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเราต้องอ่านว่ารอโอมอรมไม้เอกร่มนะคะอ่านว่าร่มนะคะ ต่อมาค่ะ นักเรียนดูนะคะภาพบอกและมันคือผลไม้ชนิดใดคะ มันคือผลไม้ชนิดก็คือมะขาม มะขามนะคะสะกดด้วยมอม้าค่ะเห็นไหมคะคำนี้คือมะขาม สะกดว่าอะไรคะมออะมะ ขอ อามอ ขามอ่านว่าอะไรคะ มะขาม เห็นไหมคะข้างหน้ากับข้างหลังทำไมคะคำจะต้องทำไมคะเหมือนกันเห็นไหมคะข้อที่ผ่านมาก็เช่นกันค่ะคำต้องเหมือนกันเห็นไหมคะ เห็นนะ ต่อมาค่ะเห็นภาพและมันคือสัตว์ชนิดใดคะนักเรียน มดใช่หรือไม่คะหน้าตามันคล้ายๆมดเนาะแต่มันไม่ใช่ค่ะเด็ก มันคืออะไรคะ แมงมุมนะคะแมงมุมเราสะกดว่ามอแอ งอแมงนะคะมออุมอมุม เห็นไหมคะอ่านว่าแมงมุมเห็นไหมข้างหลังกับข้างหน้าเมื่อเราสะกดคำออกมาแล้วจะต้องเขียนเหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นการฝึกสะกดคำไม่ยากถ้านักเรียนรู้หลักการสะกดคำนะคะการผสมคำ เวลาเราอ่านออกเสียงแบบไหนเราจะต้องเขียนให้ครบตามที่เราอ่านออกเสียงนะคะและคำข้างหน้ากับคำที่เราเขียนสะกดคำนะคะมันจะต้องเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในมาตราแม่กมนะคะก็ไม่ได้ยากนะคะขอเอ่อเพียงแค่นักเรียนสังเกตคำนะคะอ่านฝึกอ่านฝึกสะกดคำนะคะให้คล่องนะคะ แล้วนักเรียนก็จะทำได้นะคะส่วนใบงานวันนี้ค่ะนักเรียนเป็นใบงานในของวิชาภาษาไทยวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมซึ่งครูปอ ได้ทำให้ไปแล้วนะคะให้นักเรียนทำในใบงานวิชาภาษาไทย ใบงานจะมีภาพมาให้แล้วก็ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่กมนั่นก็คือมีมอม้าเป็นตัวสะกดลงไปดูภาพแล้วเขียนคำออกมานะคะต้องเป็นมอม้าสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียนนะวันนี้ครูปอ ต้องไปแล้ว เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะเรามาดูว่าเราจะสอนในเรื่องอะไร วันนี้ไปแล้ว พบกันครั้งหน้า นะคะดูแลตัวเองนะคะปลอดภัยจากโควิดแน่นอนค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย